สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะมื้อนี้พ้อกัน บ่ายบ่ายวันจันทร์ที่ 23 มกราพร้อมกับ อาหารแซ่บๆนี่ ตำบักหุ่งกุ้งสด ฝีมือหลานสาว แล้วก็ สิมี ปูนะคะนะซื้อปู เนื้อมา กุ้งแล้วก็ปู อันนี้นางก็สิเฮ็ดสองตำเนาะค่ะเฮ็ดสองครก ค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะข่อยอยู่เมืองไทยแล้ว มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวกินน้ำนำกัน ที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ที่บางแสนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีแมงจีซ้อนพร้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ อันเช้านี้จากอันเมืองไทยเด้อค่ะเด้อ ข่อยกับมาฮอดบ้านมื้อวันเสาร์ที่ 21เนาะค่ะ มากับแฟนค่ะ มานำกันสองคนแฟนอยู่เทิงบ้านค่ะ มาค่ะมื้อนี้มีตำบักหุ่ง แล้วก็ตำแซลมอน แล้วก็ ปูนะคะปูเนื้อ
มีกุ้งน้ำตา
กุ้ง ใส่มือนี่แหละมันจัง แซ่บ
ของหนูบ่ใส่บักกอกเพราะว่าหนูบ่มัก
อืม
มาใส่
แซ่บเนาะ มื้อนั้นเนาะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะอันอยู่เทิงเครื่องบิน อันไปพ้ออันพี่คนหนึ่งเพิ่นนั่นอยู่ประเทศฟินแลนด์เพิ่นชื่อว่าพี่เนตรเนาะค่ะพี่เนตรฟินแลนด์มาเด้อค่ะเด้อพี่เนตรค่ะมากินข้าวนำน้อง เพิ่นอันข่อยน่ะเป็นผู้ใดแค่ช่องน้อยๆเนาะค่ะเป็นช่องน้อยๆแล้วเพิ่นจำข่อยได้เพิ่นว่าเพิ่นเคยเบิ่งวิดีโอข่อย อันใส่แมสขนาดใส่แมสเพิ่นยังจำได้
อืมจ้ะ
ใส่แมสนั่นล่ะแล้วเราก็จำได้
จำเสียงบ่
พอเราเห็นหน้าแล้วบอกเอ้าเอ้าเอ้าคือว่าเคยเห็นอยู่ไสแล้วว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้แล้วว่าอั่นเจ้าเฮ็ด YouTube เป็นบ่ซั่นแม่นซั่นดอกข่อยเคยเบิ่งอยู่ว่าซั่นแล้วว่า
จ้ะ
อันก็ ขนาดเพิ่นเห็นเฮาเพิ่นยังจำได้อู้ดีใจแหม แล้วอยู่ประเทศฟินแลนด์ชื่อว่าพี่เนตรเนาะค่ะถามชื่อถามเสียงกันมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวนำกัน แซ่บบ่
จ้ะ ของหนูใส่ส้มหลาย
ติ
จ้ะ
กินคนละรสกันเลยสองครกค่ะอันนี้เขาใส่ปลาแซลมอน ข่อยอั่นบ่ใส่ปลาแซลมอน อันนี้แมงจีซ้อนค่ะพี่น้องปอกไปเจ้าค่ะ หลานมาจากบ้านหลาน
มาจากชัยภูมิ
หลานแซ่ซ่องฟิตไว้ถ่ามาจากชัยภูมิ เฮ็ดนั่น ถั่วพูเนาะอยู่เยอรมันนี่กรอบกรอบ ตำของข่อยใส่บักกอก เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาบ่พากันรู้จักกินบักกอกคือเฮา หน้านี่แก้วก็ใส่บักกอกอิหยังก็ใส่บักกอก
เจ้าปลาดุกใส่บักกอกแบบอยู่แต่ว่าคันบักกอกบ่มัก มันนั่นใส่เข้าไปแล้วมันจืด
นี่กระปูเนื้อโลละ650ค่ะพี่น้องค่ะ ปาดไข่พร้อม
ได้นะ
เดี๋ยว
อืม
ไข่พร้อม จานนั้นไม่นานนะ อันอากาศอยู่เยอรมันก็แห้งหิมะตกเนาะพี่น้องยังหนาวมาฮอดบ้านเฮาอัน อากาศ32ก็โอเคอยู่เด้ลมดีอยู่ มีไข่กับปูไข่ค่ะ ตัวแน่นดีอยู่เพราะว่าเจ้านี่เป็นเจ้าประจำ อีกระปูคันซื้อเจ้าใดต้องซื้อเจ้านั่น เคยกินเจ้าใดต้องไปซื้อเจ้านั่นต้องฮู้จักกันเนาะค่ะเพิ่นยังสิบ่ตัวเฮา เพิ่นยังเลือกให้เฮาดี น้ำจิ้มแซ่บๆ นั่นดีอีหลี
เนื้อหวานบ่
หวาน อีกระปูสดๆ หวาน
แม่นสอง
กินแล้ว ทิชชู่จักบาทนึงนาง
แซ่บ ตำกอแซ่บ
มื้อนี้อันมีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่พัทยาเนาะค่ะแต่ว่าพวกข่อยบ่ได้ไป มันนั่น หัวตะลงเครื่องมาเมื่อยๆแล้วมันเมื่อยยังเมื่อยเครื่องอยู่ค่ะบ่ทันได้หายง่วงอยู่ เดี๋ยววันที่27ก็เจ้าสิมา ปากทางบ้านเก่าพานทองอันนั้นยังพอกัน
มันปากทางบ้านเก่าแต่น่ะ
อืม
หนูบอกพี่โอว่า หนูก็ อีกหมองนึง
อืมอันเพิ่นเขียนว่าอันปากทางบ้านเก่าพานทอง
จ้ะ
อืม
หมองเก่าเพิ่นเคยเล่นไปเที่ยว
อืม หม่องเขาเจ้าเคยมาประจำ ที่แรกชวนกันว่าสิพากันไปกินนั่นชาบูแต่ว่า ไปกินชาบูกะ มื้อใหม่จังไปมื้อนี้เฮากินนั่น กินตำบักหุ่งก่อน เมื่อวานนี่กินตำบักหุ่งเด้
บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ
เผ็ดนะของน้า น้าบ่ได้กินเผ็ดโดนแล้ว พากันตำเดี๋ยวนี้ใส่พริก3 เม็ดก็เผ็ด
พริก 20 บาทหนูใส่เบิด
อัน บ่ กินน่ากินเผ็ดคือกัน
จ้ะ
อัน พออายุเริ่มหยะเริ่มหลายแล้วเฮากินของจืดแล้วมันจืดเคยแล้วมันกินของเผ็ดบ่ค่อยได้ อันอยู่พุ่นมันกินอาหารรสจืดที่หน้าบ้านบัดพอมากินอาหารเมืองไทยอัน รู้สึกว่าอาหารมันสิอันผงชูรสจัดไปเบิดนะ
จ้ะ
อืม แต่ว่ายอมรับว่าบ้านเฮาใส่ผงชูรสหลาย แต่ว่าคันใส่บ่ถึงก็บ่แซ่บคือเก่า อาหารอีสาน อืม
หน้าเบาอยู่ดีติ
บ่ กินโลดนะ อัน พวกอันซูชอกซูชิสิก็บ่มักกิน บ่กินบ่เป็นดอกมันบ่มักกินเลิศกินหรูได้ปานใดก็บ่มักกันคนผู้มันสิบ่มัก ไปกินอาหารนั่นคอร์สอาหารคอร์ส ที่มันเสิร์ฟมาเป็นเซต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 เนาะค่ะ อันใดได้ก็ บ่แล้ว
กลับมากินน้ำมะกอกคือเก่า
บ่แล้วตำมะกอแล้วตำป่น น่ามีความเป็นอันอีสานสูง ความเป็นบ้านนอกสูง แต่คนบ้านนอกยังกินเป็นก็น่า รู้จักอันมาเมืองไทยอัน
รู้จักอันนั้นอันนี้แล้วเด้
เขาเจ้า เมืองไทยเฮาอันก้าวหน้า คนบ้านคนเมืองนอกมาอยู่อันเมืองไทยคล้ายๆว่าเป็นอัน บ้านนอกเข้ากรุง
สแกนหรือเงินสดว่าติเพิ่นถามอิหยังน้อบัดเนี่ยติยืนงง
บ่เพราะว่า น่าบ่เคยมีแอปเงินบ่เคยมีแอปเงินแบบที่ว่า โอนเงินโอนอิหยังสิบ่มีอ่ะ ไข่มันน่ะบ่ เคยเฮ็ดเทื่อนึงแต่โดนแล้ว เฮ็ดแล้วมันโอนไปทั่วไปทีบ บ่มีซะดีกว่า จั่งบ่เปลือง เห็นผู้ใดก็น่าให้ไปเบิดเห็นผู้ใดก็ อยากให้ไปเบิด ให้บ่หลายดอกผู้ละ200 300ผู้ละ500ผู้ละพันหลายคนมันหักหลายได้ รวมแล้วปีนึงบ่แม่นน้อยๆ เรียกตำมังกรน้ำหน้า เอาไปใส่กัน
ใส่ประกอบหลาย
ก็เอาแต่เส้น ปูสดดีอีหลีปูสดปูหวานดีมื้อนี้ ยามบ่อยู่จั่งซี้หลานก็สิเป็นผู้ดูแลบ้านไว้ท่าเนาะค่ะเป็นผู้อั่น เขาก็สิมาหดน้ำต้นไม้ให้มาอั่นเฮ็ดความสะอาดไว้ท่า เลื่อนรถให้เนาะค่ะ คนถามว่า รถจอดอยู่ซื่อบ่พังติบ่พังดอกหลานมาเบิ่งไว้ท่า <laughs> พี่น้องคะเบิ่งเนื้อมัน
แน่นปักเลย
เนื้อมันแน่นดี
ปูไหม
แซ่บเด้ แซ่บไปกินฮอด
บ่ได้กินโดนเด้แซลมอนคันน้าบ่ซื้อกินก็บ่มีคนซื้อกินหรอกบ่ซื้อเองดอกมันแพง
เดี๋ยวมื้อใดยังพาพี่น้องเฮาไปกินหมักทุเรียนกัน มาฮอดเมืองไทยพี่น้องเอ้ยจักสิกินหยัง แนวกินมันหลากมันหลาย อันแนวมักข่อยก็สิแม่นอันพวกอัน ข้าวโพดเอ้ย ขนมอิหยังก็ต้องกินเป็นไทยๆเนาะค่ะ ลอดช่องไปจังซี่แนวมัก เค้กเคิกไปอยู่เมืองฝรั่งก็บ่ได้ใช่ว่าสิกินเค้กเด้อ
คืออันตอนแรกที่ว่าน้าเห็นหนูกินอันปลาดิบเด้น่ะที่ว่าน้าอันตกใจอะเนาะ
บ่นึกว่ามันสิกินปลาดิบเป็นเนาะ อันพวกข้าวปั้นข้าวเปิ้นอหย่างหน้าก็บ่กินเด้เพราะว่าตอนที่อยู่โรงแรมนั่น อัน เฮ็ดงานอยู่เดอะไทยเนาะอัน เดอะไทยรีสอร์ทแหมบัดนี้อัน ยามบุฟเฟ่ต์อันเขาเจ้าอัน บุฟเฟ่ต์เหลือจากอันลูกค้าที่เขาเจ้าให้อันพนักงานกินหมดจังซี่นะขนไปทุกอย่างที่เหลือจากแขกเนี่ยขนไป canteen เบิดไปให้พนักงานกินเบิด บัดนี้เฮากินหลาย กินหลายมันก็เกิดเปิดเกิดนายมันบ่อยาก เป็น10 กว่าปีแล้วบ่กินนั่นน่าบ่เอาข้าวปั้นบ่เอาอัน ข้าวห่อสาหร่ายแคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียนู่นนี่นั่นบ่เคยกินจักเทื่อ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิมัก จังปูจังกุ้งนี่ปีนึงกินเทื่อนึง บ่ได้อยากกินอิหยังกระดอกกระเดี้ย ให้กินก็ได้บ่ให้กินก็ได้แต่ตำบักหุ่งนี่ต้องกิน อัน กล้ามน้อยๆมันสิกินได้เบิดเด้อพี่น้องค่ะมันสด
หวาน
มันหวาน
หนูมักแกะขา
ต้องอันเป็น มันสิเป็นซั่นมันสิออก ต้องแม่นนั่นไอ้นิดมันมักกินปูเนาะ
จ้ะ
เฮาเนี่ยบ่ปานใดวะ
หน้าหักแบบนี้สิแหม่เนี่ยแล้วก็ดึงออกมา
มันออกเป็นบางอัน บางอันก็ออกบางอันก็บ่ออก คันเฮาดึงแฮงมันก็หลุด
น่ะ
บรรยากาศในหมู่บ้านก็เงียบสงบคือเก่าค่ะ นะ <laughs> จักหน่อยก็สิไปหาร้องคาราโอเกะค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ มื้อใหม่เซาเมื่อยแล้วก็สิไปเลาะ มันดึงออกพี่ แซ่บอีหลีหวานดี อันนี้แซ่บพอดี มันกินบ่หมดเท่ากับแช่ตู้เย็นไว้
มะกอกตั้งสองหน่วย หนูใส่
ตับมักฮุ่งสิก็บ่กล้าทิ่มเด้ค่ะเพราะว่าอยู่เมืองนอกมันอึดมันอยาก <laughs> อยู่เมืองนอกกินเบิดซุเส้น
หน่วยหนึ่งตำได้สามคาบเลย
ยอมแล้วยอมอีก มันแพง หน่วยนึงต้องว่าหลายร้อย เดี๋ยวนี้ หน่วยน้อยๆ11 ยูโร12 ยูโร แต่ว่าก็ซื้อกินคือเก่าบ่ได้เงิดเรื่องกินนี่กินแต่พืชแต่พื้อ ค่ะพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะคลิปนี้ มาบอกกล่าวกันค่ะพี่น้องค่ะว่ามาฮอดบางแสนแล้วมาฮอดเมืองไทยแล้วที่วันเสาร์ที่แล้วนะคะ อัน ขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้คนไกลบ้านหลานพ่อแลพร้อมกับอันพี่เลี้ยงนางงามเนาะค่ะลาไว้ส่ำนี้จังพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ